ครับในตอนที่ 19 ของนิยายสามก๊กได้กล่าวว่าหลังจากที่โจโฉบุกยึดเมืองแห่ฝือได้แล้วก็นำตัวลิโป้ตันก๋งและเชลยอื่นๆเข้ามาสอบสวนณหอเป็กปุนเหลา โจโฉเห็นตันก๋งถูกมัดจนลายไปหมดทั้งตัวก็กล่าวขึ้นด้วยความได้ใจว่า ท่านเคยคุยว่าตัวเองเฉลียวฉลาดเจ้าปัญญานักบัดนี้เป็นยังไงบ้างล่ะฮะตันก๋ง ตันก๋งเหลียวมองลิโป้ซึ่งก็ถูกจับมาเช่นกันแล้วกล่าวขึ้นด้วยความเครียดแค้นว่า เฮ้ย เป็นเพราะท่านไม่เชื่อคำของข้าพเจ้าแท้ๆไม่เช่นนั้นก็คงไม่ถูกจับ คำพูดนี้ครับหลุดออกมาจากใจจริงๆ ตันก๋งผู้ปราดเปรื่องรอบรู้ไปหมดซะทุกเรื่องแต่กลับลืมสุภาษิตโบราณคำนี้ไปได้ นกที่ดีต้องรู้จักเลือกต้นไม้ทำรัง ขุนนางที่ปราดเปรื่องต้องรู้จักเลือกนายทำการ นับแต่ตันก๋งมาอยู่กับลิโป้เขาได้เสนอนโยบายดีๆกลเม็ดเด็ดๆแก่ลิโป้ไม่ใช่น้อยแต่ลิโป้เป็นคนงี่เง่าจึงไม่เชื่อฟังคำแนะนำของตันก๋งทำให้ต้องพบจุดจบที่แสนอัปยศอดสู ครับในนิยายสามก๊กเขียนไว้ว่าลิโป้ทำศึกกับโจโฉเล่าปีหลายครั้ง ถ้าครั้งไหนเชื่อฟังคำกล่าวของตันก๋งก็ชนะ ถ้าครั้งไหนไม่เชื่อฟังคำของตันก๋งก็แพ้เสมอไป ตอนที่ลิโป้เสียเมืองคืนเดียว3เมืองนั้นล่ะครับลิโป้จำต้องถอยร่นมาอยู่ที่เมืองแห่ฝือท่ามกลางวิกฤตการที่ถูกทัพใหญ่ของโจโฉล้อมไว้เช่นนี้ ตันก๋งได้เสนอกลอุบายเด็ดๆในการพลิกสถานการณ์แก่ลิโป้3แผนดังนี้ ขณะที่ลิโป้ถอยมาตั้งมั่นในเมืองแห่ฝือนั้นโจโฉได้ยกทัพไล่กวดมาตันก๋งเสนออุบายว่า บัดนี้กองทัพโจโฉเพิ่งยกมาถึงท่านควรจะฉวยโอกาสที่ทหารยังไม่ทันตั้งมั่นบุกเข้าโจมตี รับรองว่าต้องชนะอย่างมั่นคง หัวใจของแผนการอันนี้ครับก็คือฉวยโอกาสที่ศัตรูยังยืนไม่มั่นพลิกสถานการณ์จากฝ่ายตั้งรับขึ้นมาเป็นฝ่ายรุกบุกตีข้าศึกอย่างสายฟ้าแลบนี่เป็นทีเด็ดที่เด็ดที่สุดซึ่งฝ่ายตั้งรับสามารถช่วงชิงโอกาสลงมือกระทำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วครับ กับกองทัพโบราณซึ่งมีแสนยานุภาพไม่ร้ายแรง การบุกตีเช่นนี้ครับจึงยิ่งเห็นผล ในตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่าบุกยึดชัยภูมิไว้ก่อน เพื่อรอคอยโอกาสบุกตีข้าศึกที่เพิ่งยกทัพมาถึง กองทัพของเราแพ้มาหลายครั้งแล้วไม่ควรออกรบอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าควรตั้งมั่นอยู่ในเมืองรอให้ข้าศึกยกมาโจมตีและจึงตีโต้กลับ ครับหลังจากลิโป้พูดไปแล้วนะครับก็นั่งคอยข้าศึกอย่างหมดอาลัยตายอยากในที่สุดแล้วครับเวลาที่ผ่านไปหลายวัน เมื่อทหารของโจโฉหายเหนื่อยแล้วลิโป้ก็สูญเสียโอกาสงามๆไปอย่างเปล่าๆปลีๆ ต่อมาครับกองทัพของโจโฉตั้งประจันบานกับกองทัพของลิโป้ตันก๋งก็เสนออุบายอีกว่า โจโฉยกทัพมาจากแดนไกลดูท่าคงจะตั้งมั่นอยู่นานไม่ได้ท่านควรจะนำทหารออกไปนอกด่านส่วนข้าพเจ้าจะรักษาด่านอย่างมั่นคงหากทหารโจโฉโจมตีท่าน ข้าพเจ้าจะนำทหารตีตลบท้ายมันเอง แต่ถ้าโจโฉบุกเข้าตีเมืองท่านก็นำทหารตีด้านหลังของมันไม่เกิน15วัน ทหารของโจโฉหมดเสบียงเราก็เข้าบดขยี้พวกมันเสียทีเดียว ลิโป้เห็นด้วยกับแผนการของตันก๋งแต่ถูกเมียทัดทานไว้เมื่อกลับจวนแล้วจึงโลเลตัดสินใจไม่ได้ไม่ยอมออกว่าราชการถึง3วัน แม้ว่าตันก๋งจะเตือนสติลิโป้ครั้งแล้วครั้งเล่าว่า ทหารของโจโฉล้อมเราไว้ทั้ง4ด้านหากไม่รีบยกทัพออกไปจะต้องเสียเปรียบอย่างแน่นอน แต่ลิโป้กลับตอบว่า เฮ้ยข้าพเจ้าคิดทบทวนแล้วเห็นว่าการยกทัพออกจากเมืองสู้การตั้งมั่นรักษาเมืองไม่ได้ ไอ้สันขวานมันกลัวเขาน่ะสิ สมน้ำหน้าที่ตาย ทำเรื่องราวเสียหมด สิ่งที่นักการทหารหวั่นเกรงที่สุดก็คือการเฝ้ารักษาเมืองอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายโดยปราศจากทัพหนุนนั่นเองครับพี่น้อง แม่ ฟังเรื่องราวของ จีนโบราณนะครับพี่น้อง มันอดคิดถึง กรุงศรีอยุธยาไม่ได้นะพี่น้องแม่เขาชื่นชมว่าพระเจ้าเอกทัตนะเก่งกาจสามารถ นะสามารถยันทัพพม่าได้ถึง1 ปี 4 เดือนนะโอ้ยนี่ถ้าเกิดว่า นะครับวันนั้น จีน ไม่บุกเข้ามาตีพม่านะครับ ถามว่าไอ้พวกพม่าที่มันตีเมืองได้แล้วเนี่ยนะครับตีอยุธยาได้แล้วเนี่ยมันจะกลับไหม นี่นะเขายังทิ้ง ทหารส่วนหนึ่งไว้ที่โพสามต้นเลยนะครับเขาก็อาจจะมีความหวังว่า จะเข้ามาอีกทีหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีจีนยกทัพมาช่วยเราไว้นะครับพี่น้องโอ้โหวันนั้น บานตะเกียงเลยประเทศไทยอาจจะมีแค่ภาคใต้พม่าอาจจะเข้ามากินฝั่งอันดามันแล้วก็ ภาคกลางนะและภาคเหนือทั้งหมดภาคอีสานนี่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าบริบทของการปกครองมันเปลี่ยนไปหมดนะครับ นี่ฮะรอทัพหนุนอยู่ถึง14หรือ16เดือนเนี่ยแหละครับพี่น้องโอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลยเดียวดายที่สุดเลย <laughs> นะ เนี่ย เราจะเสียเมืองใหญ่นะครับพี่น้องจะไม่มีประเทศไทย ก็เพราะว่าพม่าไม่ยกทัพกลับนี่เป็นเรื่องเลยอ่ะครับพี่น้อง เนี่ยแหละครับพี่น้องก็ ฟังอุทาหรณ์นะครับจริงๆแล้วเรื่องสามก๊กนี่มีมาเป็นน่าจะเป็นพันๆปีก่อนกรุงศรีอยุธยาแตก นะครับ ผู้นำน่าจะได้ศึกษาบ้างหรือเปล่านะ เรื่องของสามก๊กนี่แก้ปัญหาได้นะพี่น้อง แก้ปัญหาการเข้าตีของเข้าบุกรุกของ ชาติอื่นได้เลยนะ ลักษณะเดียวกันหมดนะพี่น้อง รู้เขารู้เรา รบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง เพราะว่าการยึดหัวหาดตายเช่นนั้นมีแต่เสียเปรียบลูกเดียวในสมรภูมิรบนั้นแหละครับการทำให้กำลังของเราสมดุลกับข้าศึกมีอยู่ทางเดียวนั่นคือต้องสร้างโอกาสรุกตีศัตรูบ้างอย่าปล่อยให้ศัตรูตีเราฝ่ายเดียว ยุทธการในอดีตมักเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็คือเมื่อเราตรึงกำลังข้าศึกไม่ไหวแล้วการเปิดศึกจู่โจมแนวหลังของข้าศึก จะแก้สถานการณ์ส่วนทั้งหมดได้ ดังนั้นล่ะครับในการรักษาเมืองการกระจายกำลังหรือศูนย์รวมหรือรวมศูนย์กำลังอย่างถูกต้องจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการพลิกสถานการณ์สู่ชัยชนะและเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่การรักษาเมืองตันก๋งผู้เชี่ยวชาญ ในตำราพิชัยสงครามรู้ซึ้งถึงความสำคัญของจุดนี้ดีแหละครับดังนั้นจึงเสนอให้ลิโป้ยกทัพออกไปสู้รบขึ้นอีกแนวหนึ่ง แต่ลิโป้ผู้เบาปัญญากลับใช้ทัศนะของคนงี่เง่าปฏิเสธข้อเสนอของตันก๋งครั้งแล้วครั้งเล่า ตันก๋งทนเห็นกองทัพของลิโป้พ่ายแพ้ยับเยินต่อหน้าต่อตาไม่ได้แล้วครับจึงวิเคราะห์สถานการณ์อย่างสุขุมเยือกเย็นอีกครั้งหนึ่ง แล้วเสนออุบายสุดท้ายต่อลิโป้ไปว่า ข้าพเจ้าได้ข่าวว่าเวลานี้กองทัพของโจโฉขาดเสบียงต้องส่งคนไปขนเสบียงจากเมืองฮูโตแทบทุกวันเช้าออกเย็นถึงท่านแม่ทัพควรคัดทหารกล้าดักปล้นเสบียงของมันเสียแผนนี้เยี่ยมมาก ซุนจื้อเคยกล่าวไว้ว่า กองทัพเดินด้วยท้องหากไม่มีเสบียงย่อมมอดม้วยแน่ๆเราเป็นเจ้าบ้านล่ะครับศัตรูเป็นแขกหากตัดเสบียงข้าศึกเสียพวกมันย่อมอดอยากตายการใช้กลยุทธ์ตัดเสบียงแบบนี้โดยมากมักสามารถทำให้ข้าศึกถอยร่นไปเองโดยไม่ต้องสู้รบ แต่ถ้าว่าลิโป้กลับทนน้ำตาพวกมีเมียไม่ได้เขาปฏิเสธตันก๋งไปว่า เฮ้ยโจโฉคนมากเลยข้าพเจ้าไม่กล้าลงมือ เฮ้ยไอ้ขี้ขลาด ตันก๋งจึงได้แต่ถอนใจเฮือกใหญ่แล้วลาถอยออกมาครับเป็นอันว่าครับแผนการทั้ง3แผนของตันก๋งนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความคิดอันหนึ่งนั่นก็คือ ในการรักษาเมืองนั้นแหละครับต้องพยายามช่วงชิงโอกาสเป็นฝ่ายกระทำหลีกเลี่ยงการตกเป็นฝ่ายกระทำความคิดเช่นนี้ยังใช้ได้จนจวบถึงปัจจุบันนี้แต่ลิโป้กลับคิดอย่างบ้องตื้นว่า ตัวเองเป็นนักรบผู้เยี่ยมยุทธมีฝีมือในการยิงธนูแม่นราวกับจับกวาง มีม้าเซ็กเทาที่ยอดเยี่ยม ไม่มีใครกล้าแหยมกับข้าดอก ดังนั้นครับจึงเอาแต่อยู่รักษาเมืองอย่างสังกตาย ปล่อยให้ข้าศึกโจมตีเป็นว่าเล่นทำให้แผนการที่ตันก๋งเค้นสมองคิดออกมาด้วยความยากลำบากรอยล่องจุนหายไปกับความปลาชัยด้วย ลิโป้ปล่อยให้โอกาสดีๆเสียไปเปล่าๆปรี้ๆครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งถึงที่สุดก็เข้าปิ้งถูกข้าศึกจับตัวไปและต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้ายิ่งนัก ครับเราก็ได้ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายน้าอำก็ขอถือโอกาสนี้ร่ำลาพี่น้องที่รักเอาไว้ด้วยเวลาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันขอความสุขความเจริญทั้งหลายและจตุรพิธพรชัยทั้งสี่มีอายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงมีแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ